สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาราศีต่อไปของเรานะครับลัคนาราศีตุลนะครับจัดอันดับตามอันดับล่างขึ้นบนนะครับความสวยหรือความงดงามน่าจะน้อยกว่าลัคนาอื่นๆเนาะลัคนาแรกนั้นเป็นลัคนาราศีกันนะครับที่มีดาวห้าดาวเจ็ดย้ายตกอยู่ในเรือนของอริและก็มรณะเนาะลัคนาราศีตุลครับอันดับสองครับผมนะโดยรูปแบบของหน้าไพ่ของคนลัคนาราศีตุลก็คืออะไรบ้านนะก็จะเป็นตัว The Justice นะครับก็คือเท่ากัน ความเท่าเทียมความยุติธรรมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคนที่เท่าเทียมคนที่ยุติธรรมเนี่ยชีวิตจะมีความยุติธรรมกับคุณหรือไม่นะครับดูดวง ดาวโคจรกันนะครับเมื่อวางลัคนาเนาะของคนลัคนาราศีตุลนั้นก็จะออกตนุวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่ไปกระดุมพระสัจจพันธุปุตตะมีอริมีมรณะมีวินาศะนะครับที่เป็นเรือนที่ไม่ควรมีดาวอยู่ตรงนั้นเนาะถ้ามีการเลื่อนเคลื่อนโคจรของดวงดาวไปตกที่เรือนอริมรณะและวินาศะก็คงต้องระวังเอาไว้นะครับในรูปแบบของดวงดาวในปีนี้อย่างที่บอกคือมีการย้ายอยู่ห้าเฟสด้วยกันก่อนวันที่หนึ่งมีนานะครับตั้งแต่ที่ผ่านมาเลยจนถึงก่อนวันที่หนึ่งมีนารูปแบบของดวงดาวคือเสาร์ อยู่ในเรือนของพันธุเรื่องบ้านเนาะการขวนขวายหาสิ่งที่เป็นรากฐานความมั่นคงเนาะหรือเรื่องของการดูแลคนในบ้านในปีที่ผ่านมาคนลัคนาราศีตุลมีดาวเสาร์อยู่ตรงนี้มานานแล้วเนาะอยู่ในเรือนเกษตรบดีก็เป็นเรื่องของความมีความอดทนอดทนต่อเรื่องที่บ้านอดทนต่อความมีรากฐานสร้างรากฐานสร้างฐานะให้ตัวเองนะครับดาวพฤหัสย้ายเข้ามาสักหนึ่งปีอยู่ในเรือนของเกษตรบดีเนาะแต่ไปตกอยู่ในเรือนของอะไรครับตกอยู่ในเรือนของอรินะครับตกอยู่ในเรือนของอริเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปตกอยู่ในเรือนของอริที่ผ่านมาคนลัคนาราศีตุลเองก็ผู้ใหญ่ก็จะไม่มาสนับสนุนคุณนะครับผู้ใหญ่ก็จะไม่มาสนับสนุนคุณแล้วก็ไปดูต่อว่าดาวมฤตยูกับดาวราหูเนาะปีที่ผ่านมาไปตกอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของรถยนต์มีเรื่องของการที่จะเดินทางไกลด้วยราหูการทำงานแบบการใช้ราหูเมื่อคนลัคนาราศีตุลดาวพฤหัสเป็นเกษตรบดีเนี่ยมันเสียตกอยู่ในเรือนของอรินะครับอันนี้ทวนของปีที่แล้วว่าจริงหรือเปล่าเนาะ ปีที่แล้วคนลัคนาราศีตุลเองเนี่ยดาว พฤหัสดาวที่เป็นดาวสุภเคราะห์ที่มีคุณงามความดีไปตกอยู่ในเรือนอริซะเนาะเขาบอกว่าผู้ใหญ่อาจดีที่สุดก็คืออาจจะแบบไม่มาวอแวร์กับเราแต่ถ้าแย่ที่สุดก็คือพฤหัสที่เป็นผู้ใหญ่เข้ามาเป็นศัตรูกับเรานะพอเราใช้สติปัญญาไม่ได้ใช้ผู้ใหญ่ช่วยไม่ได้เราก็ต้องมาเปลี่ยนมาเป็นใช้ราหู ใช้ราหูก็คือใช้ไหวพริบใช้เรื่องของการเคลื่อนที่เรื่องของการเดินทางนะครับใช้สาย dark เข้ามาช่วยเนาะมฤตยูก็เป็นเรื่องของการวางแผนการคิดใหญ่ นะครับแล้วก็อะไรอีกอะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะมันจะอยู่ตรงนี้ต้องเจ็ดปีคนลัคนาราศีตุลเองต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะเจอคู่ครองคนต่างชาติได้ไหมได้เนาะมีศูนย์มีแปดอยู่ตรงนี้มีการท่องเที่ยวมีเรื่องของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนการทำงานลงทุนในงานต่างประเทศบางคนไปเล่นหวยต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็แล้วแต่นะอืมได้อยู่เพราะว่ามันเป็นต่างประเทศไงมฤตยูเนาะเป็นราหูเป็นสาย dark อ่าประมาณนี้เนาะหวยไทยไม่ต้องเล่นอ่าประมาณนั้นเนาะมฤตยูราหูเป็นเรื่องของความดื้อดึง มฤตยูราหูเป็นความดื้อดึงเพราะฉะนั้นมีความเป็นตัวของตัวเองมฤตยูและราหูอยู่ในเรือนของปัตตนิปีที่ผ่านมาอาจจะเจอคู่ครองหรือคู่ครองของคุณป่วยได้ไหมได้ได้นะเพราะว่ามฤตยูอาจจะแปลว่าเรื้อรังได้ไหมได้แปลว่ายิ่งใหญ่ก็ได้นะครับราหูย้ายเข้ามาก็อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางเป็นเรื่องของเอ่อสามีภรรยาที่แปลก เป็นเรื่องของอะไรที่แปลกแปลกๆเนาะ เรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่เคยมีมาก่อนได้ไหมได้นะครับแต่เราอาจจะตีความในแง่ที่ดีนะว่าราหูมันน่าจะย้ายเข้ามาปัตตานีมันก็น่าจะมีเรื่องดีๆอ่ะเกิดขึ้นนะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงวันที่หนึ่งมีนารูปแบบของดาวใหญ่เป็นแบบนี้มีดาวอังคารที่มนอยู่ตรงนี้ น่าจะมนมาอยู่ตรงนี้เออน่าจะพักอยู่ตรงนี้แหละนะครับนานมากนะครับนานมากนานจนแบบว่าอะไรดีอ่ะ ก็เดี๋ยวกำลังจะย้ายวันที่สิบสองมีนานี้เหมือนกันนะครับวันที่สิบสองมีนานี้ดาวอังคารก็เตรียมตัวที่จะย้ายเหมือนกันเพราะว่าเขามาพักนานละพักตั้งแต่โอ้ยสิบหกพฤศจิกายนนะจนถึงประมาณสิบสองมีนาเพราะนั้นมีดาวอังคารที่ตกอยู่ในเรือนที่เรียกว่าเรือนมรณะด้วยเรื่องของฟันเรื่องของอะไรเอ่ยรถเล็กเรื่องของ อากาศเนาะ ผื่นแพ้ลมพิษอะไรประมาณนี้นะครับอังคาร เรื่องเกี่ยวกับปอดเรื่องการหายใจได้ไหมได้นะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบของดาวก่อนที่จะมีการย้ายพอเรามาดูในช่วงของเอ่อแต่ละเฟสแต่ละเฟสย่อยนะครับก็คือวันที่สิบห้ามกราคมจนถึงประมาณสิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาละผ่านมาแล้วดาวอาทิตย์เนาะตั้งหลักที่ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ของคุณเป็นอะไรดาวอาทิตย์ของคุณตกอยู่ในเรือนของพันธุ เป็นเรื่องของบ้านการหางานการเป็นช้างเท้าหน้าเนาะดูแลกิจการงานบ้านต่างๆนานาหนึ่งหกเจ็ดโอ้ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินนะครับประมาณนี้เนาะเพราะดาวก็จะเป็นสอดคล้องกันไปนะครับเดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรล่ะก็เป็นอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่า คุณเองเป็นอาทิตย์พันธุเป็นช้างเท้าหน้าหาเงินหางานหาความรับผิดชอบในบ้านอาจจะมีเรื่องของการที่จะต้องสูญเสียในเรื่องของอะไรที่ดินไหมขายที่ดินได้ไหมได้อยู่เหมือนกันเนาะหกกับเจ็ดอยู่ตรงนี้เนาะมันไปอยู่ในพันธุนะครับไปเสียเงินเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคนในบ้านได้ไหมได้อยู่เหมือนกันนะไพ่เราจับไพ่ด้วยเลยละกันนั่นคือ Knight of Swords นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะใช้ไพ่ชุดเดียวกันหมดนะครับทั้งหมดสิบสองลัคนาเพื่อได้แบบว่า เท่าเทียมกันในความ หนักอึ้งของไพ่ชุดนี้เนาะแต่ก่อนเราจะใช้ไพ่หมดสิบสองชุดเนาะตีละราศีราศีไม่เอาละเปลี่ยนมาใช้แบบเดียวกันให้มันเท่าเทียมกันเลยไปดูซิว่านิโคจะออกมาลายแค่ไหนอ่ะนะ วันที่สิบห้ามกรานะครับจนถึงประมาณสิบสามกุมภาพันธ์มาละเป็น Nine of Swords เนาะ มุ่งมั่นตั้งใจอยากที่จะฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปให้ได้นะครับไปดูต่อในช่วงที่สองกันเนาะในช่วงที่สองเองนั้นก็คือช่วงของสิบสามกุมภาพันธ์จนถึงประมาณสิบห้ามีนาก็คือช่วงนี้นี่แหละนะครับช่วงนี้นี่แหละเกิดอะไรขึ้นครับสิบสามกุมภาพันธ์จนถึงประมาณสิบห้ามีนาดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปุตตะคือบริวารเนาะปุตตะคือบริวารตามมาทีหลังการงานที่ตกอยู่ในเรือนของปุตตะนั้นบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกับงานมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปคนที่มีดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนปุตตะเวลาเกิดเนาะคุณจะมีงานที่แบบว่าช้ากว่าชาวบ้านเขานะครับคนอื่นในรุ่นเดียวราวคราวเดียวกันเนี่ยเขาโอ้โหได้ตำแหน่งหมดละมีตัวคุณเองเนี่ยที่ไม่ได้เนาะยังแบบว่าเฮ้ยทำไมฉันแบบว่าเขาไปเป็นนู่นซีนู่นซีนี่ละฉันยังอยู่ซีแหง่อยู่นะอ่าเป็นดาวอาทิตย์ตกในเรือนของปุตตะนั่นเองการงานล่าช้ากว่าเขาแต่ว่าตกอยู่ในเรือนดีเนาะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นปุตตะเป็นพินทุบาทเพราะนั้นก็ต้องกระตุ้นให้มันทำงานเยอะๆนะครับทีนี้อาทิตย์ที่มาตกตรงนี้เป็นอาทิตย์ประด้วยเนาะเป็นอาทิตย์ประก็แย่นิดนึงนะก็แบบว่าเป็นงานแบบว่าชาวบ้านเขาแหละเอามาให้เราทำงานขี้ๆอ่ะเออประมาณนั้นน่ะงานเหลือจากชาวบ้านเนาะเราก็ต้องมารับผิดชอบหรือเป็นเรื่องของอะไรที่ต้องระวังในเรื่องของความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการงานให้ดีการระวังในเรื่องเกี่ยวกับบริวารของคุณเพราะว่าหกก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าวันที่เมื่อวานใช่ไหม เออวันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวอาทิตย์เออดาวศุกร์เนี่ยย้ายแล้วนะวันที่สิบแปด สิบแปดอ่านะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะสิบแปดวันดาวศุกร์ตรงนี้ย้ายขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วเป็น อะไรเอ่ยเป็นอลิแล้ว เนาะมาเป็นอลิแล้วเพราะนั้นพอมาถึงตรงนี้เนี่ยไอ้เฟสที่สองเนี่ย ดาว ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ปุตตะใช่ไหมแต่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาเป็นอริละเนาะเพราะนั้นการงานล่าช้าการเงินน้อยลงพฤหัสไม่สนับสนุนนะครับเพราะนั้นก็ระวังนิดนึงเสร็จแล้วในช่วงเฟสนี้แหละเป็นเฟสที่แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายที่สุดเพราะว่ามันจะมีเรื่องของหนึ่งมีนาดาวเสาร์ย้ายดาวเสาร์ย้ายก็จะย้ายขึ้นไปอยู่ตรงนี้ถูกไหมเอ่ยย้ายขึ้นไปอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารนะครับแล้วก็แปดมีนานะครับดาวอะไรย้ายครับดาวมฤตยูดาวมฤตยูก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ไปอยู่ในเรือนของมรณะนะครับมาอยู่ในเรือนของมรณะเพราะนั้นคงต้องระวังในเรื่องของโรคต่างๆที่กำลังจะเข้ามา มฤตยูถ้าในดวงเกิดของคุณอยู่ในเรือนที่ดีตอนนี้มฤตยูย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าตัวตนของคุณย้ายไปตกเสีย นะครับ ตีความแบบนี้มฤตยูคุณไปอยู่ช่องไหนก็ตามเนาะแล้วปัจจุบันย้ายมาอยู่ในเรือนมรณะเพราะนั้นโรคภัยไข้เจ็บการเสื่อมสลายเพราะนั้นต้องระวังนะครับมฤตยูแปลว่าเรื้อรังเพราะนั้นระวังโรคเรื้อรังเรื้อรังแบบไหนไม่รู้อาจจะเป็นดาวศุกร์เป็นพื้นดวงเนาะหรือมีดาวอยู่ตรงนั้นด้วยก็ต้องระวังดาวที่ถูกมฤตยูกระทบหรือมฤตยูโยกกลับเข้ามาหาดาวพฤหัสได้ไหมได้นะครับโยกกลับเข้ามาหาดาวพฤหัสได้ก็เรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านนั่นเองนะครับเพราะนั้นคนลัคนาราศีตุลคงต้องระวังไพ่ที่ได้ออกมาของเรา สิบดาบสิบดาบไปเลยจ้ะนะ เพราะว่ามีการย้ายของดาวมันจะอยู่ที่น่าจะน่าจะแบบดูหนักหน่วงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมฤตยูตกอยู่ในเรือนของมรณะสิบดาบก็มาทันทีทันใดนะไปต่อที่ในเฟสสามของเฟสย่อยของเรานะครับในเฟสสามเฟสย่อยของเรานั้นเราก็บอกว่าอ๋อมีอะไรอีกอะครับ เสาย้ายแล้วใช่ไหมมฤตยูย้ายแล้วเนาะ เอาอะไรเยอะแยะมากมายกว่านี้อีกไหมดาวอาทิตย์ย้ายไงจ๊ะอืมดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาเป็นอุจจาวิราชแล้วก็เป็นอริด้วยเพราะนั้นในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการงานต้องมาร์กตรงนี้เอาไว้เลยนะวันที่สิบห้ามีนาจนถึงประมาณสิบสี่เมษายนนะครับมีดาว อาทิตย์ที่ย้ายมาเป็นอุจจาวิราชแต่ตกอยู่ในเรือนของอริเนาะอุปสรรคในเรื่องของการงานพฤหัสก็เป็นเกษตรบดีพุธก็เป็นปะและเป็นนิดอยู่ในเรือนของอริอีกโอ้โหช่วงนี้อริเยอะนะหนึ่ง สี่ ห้าโยกเข้าไปหาหาศูนย์อืมเนาะโยกไปหาศูนย์ตรงนี้ด้วย ระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับตำแหน่งนี้สงสัยจะลืม ลืมเอาออกไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ไปต่อกันครับว่าไพ่ได้ไพ่อะไรในช่วงที่สามไพ่คือสเตรงนั่นเองอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงอดทนต่อสิ่งเร้าที่เข้ามาเพราะว่าดาวตกอยู่ในเรือนของอริเยอะแยะนะครับไปต่อกันในช่วงที่สี่ครับในช่วงที่สี่เนาะเดือนที่สี่ของเราเป็นสิบสี่เมษายนจนถึงสิบห้าพฤษภาเป็นเดือนมหาอุดนะครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในเรือนของร้อนที่สุดแล้วนั่นคืออาทิตย์มหาอุดนะก็ถือว่า โอเคนะถือว่าโอเคนะดาวอาทิตย์ดาวย้ายจากเรือนอริเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับเมื่อกี้เนาะช่วงที่สามนะครับช่วงที่สามปุ๊บ อริเยอะตอนนี้ย้ายเข้ามาแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนที่เป็นปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนแล้วแล้วสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหมนี่ครับดาวที่จะย้ายอีกหนึ่งดวงนั้นคือดาวพฤหัสครับสิบเก้าเมษายนจนถึงประมาณสิบเจ็ดตุลาดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเป็นราชาโชคในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนของคุณอ่า เนาะจากอริย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตนิแล้วถือว่าต้องดี นะครับถือว่าต้องดีต้องดีแน่ๆอืมต้องดีแน่ๆเนาะเพราะพฤหัสที่เคยเป็นอริเกษตรบดีย้ายเข้ามาเป็นปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนและเป็นราชาโชคโชคจากผู้ใหญ่โชคจากการใช้ความรู้ความสามารถใช้ปัญญาของตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่าเป็นหนึ่งห้าสี่แปด หนึ่งห้าสี่แปดมีห้ามีหนึ่งมีเจ็ดอ่ามีหนึ่งมีห้า ห้าย้ายมาแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เนาะวันที่เท่าไหร่วันที่สิบเก้าเมษายนเนาะโยกกลับเข้าไปหาเจ็ดนะหนึ่งห้าเจ็ดศักดินาตำแหน่งหน้าที่การงานมาแน่นอนนะครับเพราะนั้นถือว่าดีแล้วมีหนึ่งกับแปดอยู่ด้วยคือเรื่องอะไรครับการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเพราะนั้นคนลัคนาราศีตุลครับในช่วงของสิบสี่เมษายนจนถึงสิบห้าพฤษภาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะเพราะว่าหนึ่งห้าเจ็ดมาแล้วหนึ่งแปดมาแล้วหนึ่งสี่แปดมาแล้วนะครับดาวค่อนข้างดีนะครับไอ้ตัวที่มันเสียช่างมันปล่อยมันไปนะถือว่าเป็นเดือนไฮไลท์เลยแล้วได้อะไรเนี่ยนี่ไงได้ The Empress ออกมาโอ้โห เนาะเตรียมคลอดเตรียมคลอด ตัวแม่มาแล้วนะครับราชินีผู้พร้อมพร้อมที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะไปต่อที่ในเฟสที่ห้ากันนะครับค่อยๆดูตามไปเนาะแล้วคุณก็จะรู้ว่าอ๋อ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดือนไหนดีเดือนไหนร้ายนะครับเพราะนั้นเดือนเมื่อกี้ดีเนาะพอสิบห้าพฤษภาจนถึงประมาณสิบห้ามิถุนาเป็นเฟสที่ห้าเนาะเดือนที่ห้าของปีนี้เอาดาวอาทิตย์ไปตกอยู่ในเรือนของมรณะละ ไม่ดีละเออเนาะไม่ดีละเนาะในเรื่องของการงานแต่พฤหัสยังคงเข้มแข็งพฤหัสยังคงเริ่มทำงานของเขาในการเป็นปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับมีราหูด้วยมีพุธด้วยมีเจ็ดด้วยมาเสียตรงที่ดาวอาทิตย์ตกมรณะระวังในเรื่องของการงานไพ่ออกมาเป็น Knave of Discs ทำอะไรต้องตั้งใจที่จะทำด้วยจิตวิญญาณของตัวคุณเองต้องเหมือนกับยอมเสียสละในสิ่งต่างๆบ้างเนาะประมาณนี้ลงแรงลงใจไปนะครับในเฟสที่หกครับสิบห้ามิถุนายนจนถึงประมาณสิบเจ็ดกรกฎาคมดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคแล้วก็มาอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญความคิดดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของสุภะเป็นพินทุบาทนั่นแปลว่าคิดมากคิดเยอะนะครับเพราะนั้นคิดได้ต้องลงมือทำเนาะหนึ่งห้าเจ็ดมารวมตัวกันอีกแล้วเนาะโยกเข้าหากันหนึ่งห้าเจ็ดแปดเดือนที่แล้ว นู้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะมาเปลี่ยนแปลงเดือนนี้ได้ไหมได้เนาะเดือนที่แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเดือนอะไรเอ่ยเดือนสี่ใช่ไหมครับเดือนสี่เดือนสี่อาทิตย์เป็นมหาอุดพฤหัสเพิ่งย้ายเสาร์เป็นเกษตรบดีเนาะไม่เปลี่ยนแปลงเดือนนี้มาเปลี่ยนแปลงที่เดือนหกได้ไหมเจ็ดเป็นเกษตรบดีห้าเป็นราชาโชคหนึ่งเป็นราชาโชคได้โอ้โหมีสองช่วงเนาะแล้วช่วงนี้หกเป็นราชาโชคอีกใช่ป่ะเมื่อกี้ช่วงเมื่อกี้หก เสียใช่ป่ะหกตกมรณะกับศูนย์ถ้าจำได้เนาะ เนี่ยเดือนสี่อ่ะหกยังตกเป็นเกษตรบดีแต่ตกอยู่ในเรือนมรณะแต่พอช่วงนี้แน่ดาวดีเกือบหมดอ่ะ เนาะดาวดีอ่ะเกตมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนของลาภะด้วยเพราะนั้นช่วงดีๆของคนลัคนาราศีตุลมีไหมมีนะ มีนะสองเดือนนี้เลยนะครับในช่วงเดือน ที่สี่กับเดือนที่หกนะก็เอาเลยนะจะเปลี่ยนแปลงงานเขาบอก Nine of Cup เนาะถ้วยบางทีเนี่ยน้ำมันเต็มแก้วแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะรับได้เพราะฉะนั้นเก้าถ้วยเนี่ยเป็นการใช้ความสามารถของตัวเองพึ่งพาหรือว่าเขาเรียกว่าเอ่อ ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใช่ป่ะเราถือว่าเราพอใจพอกับพอดีกับตัวแล้วเราก็ตรงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรมากมายนะครับไปต่อที่เดือนที่เจ็ดกันเดือนที่เจ็ดนั้นบอกว่าดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนของกรรมะการงานด้วยนะครับก็ยังถือว่าโอเคยังถือว่าโอเคเลยทำไมรู้ไหมมันมีห้ากับเจ็ดยืนพื้นอยู่ตรงนี้แล้วนะถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบคนลัคนาราศีตุลเองน่าจะดีน่าจะดีเอ๊ะแต่ตอนแรกเมื่อกี้บอกว่าดาวคนลัคนาราศีตุลไม่ดีเออเนาะมันก็ดีเนาะ <laughs> มันก็ดีเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวมาดูมันไม่ดีตรงไหนนะครับ อาทิตย์ย้ายมาเป็นมหาจักรในเรือนของกัมมะใช่ไหมเพราะฉะนั้นการงานมีความเป็นเจ้าคนนายคนมีอำนาจในเรื่องของการบริหารงานมีสี่มีเก้ามีหกมีสามตกลาภะอ๋อถือว่าดาวดีมีมฤตยูเสียอยู่ดวงเดียวไพ่ที่ได้ออกมา The Sun ครับเนาะวิ่งตามความฝันของตัวเองนะครับนะอย่างที่บอกแหละเนาะมังกรไม่ทำไม่ใช่ความปรารถนาไม่ทำให้คุณเป็นราชันมังกรเท่านั้นเนาะ stream แล้ววันนี้ที่ เอช บี โอ แปดถ้าแปดเดือนที่แปดเนาะดาวอาทิตย์ก็ยังคงโอเคอยู่เนาะตกอยู่ในเรือนของมหาจักรอุจาวิราชราชาโชคแล้วตกอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลด้วยในเดือนที่ผ่านมาถ้าคุณทำงานทำอาทิตย์เป็นมหาจักรใช้อำนาจในการปกครองที่ดีเดือนต่อมามันก็คือผลลัพธ์นั่นคือเข้าสู่ในเรือนของลาภะนะวางแผนกันให้เป็นนะครับเพราะนั้นถือว่าดาวดีนะแล้วก็ไปต่อที่ไพ่ไพ่บอกว่าเป็น The Chariot อ่าเนาะสิ่งดีๆต่อไปอาจจะมีความแบบต่างจิตต่างใจ อยากทำนู่นอยากทำนี่โปรเจกต์เยอะแยะมากมายนะครับก็ให้ Chariot กันต่อไปนะแล้วก็ไปต่อที่ในเฟสที่เก้ากันเฟสที่เก้าอาทิตย์เสียละตกมาอยู่ในเรือนนี้นะอยู่ในเรือนวินาศอ่าเดินทางไกลได้ไหมไปติดต่องานต่างประเทศละกันเนาะเมื่ออาทิตย์มันตกเสียทำไงก็ได้พักร้อนไปเลยก็ดีอ่าประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นดาวอาทิตย์ก็มาตกเสียอยู่ในเดือนหนึ่งนะแล้วก็ในเดือนนี้เองมีอะไรเกิดขึ้นสิบเจ็ดตุลาจนถึงประมาณเอ่อสิบแปดกันยาจนถึงประมาณสิบเจ็ด สิบแปดตุลานั่นคือสิบเจ็ดตุลามีการย้ายของดาวอีกหนึ่งดวงนั่นคือดาวดวงสุดท้ายแล้วก็คือราหูครับราหูจะย้ายวันที่สิบเจ็ดตุลาก็คือไปปลายเดือนนี้แล้วแหละปลายช่วงนี้แล้วย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของ อรินะครับอุปสรรคและก็ศัตรูนะครับเพราะนั้นอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับใครมากช่วงนี้เปลี่ยนแปลงรถยนต์ได้ไหมไม่ได้แล้วใครจะซื้อรถใหม่ต้องรีบให้ซื้อก่อนวันที่ สิบเจ็ดตุลานะสิบเจ็ดตุลาใครจะเปลี่ยนรถเนาะรีบเปลี่ยนนะคนราศีตุลนะเปลี่ยนจากรถเอ่อเบนซ์เป็นซาเล้งอืมนะเพราะหลังจากนั้นอย่าเปลี่ยนแล้วนะอย่าเปลี่ยนแล้วเพราะว่าดาวราหูคุณไปตกอริแล้วเรื่องความวุ่นวายต่างๆนานาไม่หาเข้ามามันก็มาเองนะครับเพราะราหูมันแปลกกว่าใครยิ่งเหมือนแมวอ่ะยิ่งดื้อยิ่งจับมันก็ยิ่งดื้อนะเพราะนั้นมันมาเองแหละความวุ่นวายฉันไม่อยากไปหาความวุ่นวายแต่มันมาเองนะครับ Eight of Discs นะครับผม Eight of Discs นั่นคือเรื่องของการที่แบบว่าจริงๆเป็นหนึ่งเหรียญเนาะหนึ่งเหรียญคือน่าจะดีเนาะแต่น่าจะได้รับความรับผิดชอบต่อมวลชนแหละอะไรประมาณนี้ได้รับงานที่แบบว่าเป็นอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนวินาศและราหูย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของ อรินะครับเพราะนั้นอาจจะได้บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยอยากได้ก็ได้นะประมาณนั้นไปต่อที่เดือนที่สิบครับเดือนที่สิบเนาะเดือนที่สิบเราจะบอกว่าอะไรดี เดือนที่สิบเราจะบอกว่า ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนลัคนาละเป็นนิดละถือว่าดีกว่าที่มันตกอยู่ในเรือนวินาศก็แล้วกันนะครับหนึ่ง ห้า เจ็ดมาเหมือนกันแต่เปลี่ยนแปลงงานตอนนี้ดีไหมอ่าไม่ดีเพราะว่าอะไรอาทิตย์ที่ทับลัคนาก็จริงแต่เขามีความเป็นนิดไงครับเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงงานเราดูหนึ่ง ห้า เจ็ดดูหนึ่ง แปดแล้วเราต้องดูตำแหน่งของมันด้วยว่าดาวมันดีไหมดาวอาทิตย์ตกนิดความรับผิดชอบของคนอื่นความรับผิดชอบที่เออมันน้อยด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ยงานที่น้อยด้อยค่าเราอาจจะไม่ได้มองหางานแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็ไม่โอเคอย่าไปเปลี่ยนแปลงงานในช่วงของดาวที่มันจะย้ายนะครับก็ให้มันผ่านไปไพ่ออกมาก็คือ King of Swords เนาะการขโมยการเป็นราชาของดาบแต่เป็นราชาแบบราชาขโมยตอนกลางคืนประมาณนี้นะครับเออมันจะแปลว่าอะไรมันอาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะต้องมีใต้โต๊ะ ประมาณนั้นได้ไหมได้นะครับผมแล้วก็ไปต่อกันที่ช่วงที่สิบเอ็ดกันนะครับช่วงที่สิบเอ็ดก็เป็นอาทิตย์ใหญ่เข้ากระดุมพระละทำมาหากินหน้าใหญ่ใจโตเนาะวางแผน ให้ความมั่นคงกับตัวเองถือว่าดาวไม่ได้เสียหายอะไรมีดาวศุกร์เป็นนิจตกวินาศเนาะราหูก็ย้ายมานี่แล้วเกตย้ายไปอยู่ในเรื่องของมรณะด้วยเพราะนั้นต้องระวังโรคเรื้อรังโรคปุ๊บปั๊บทันทีทันใดโรคที่เกี่ยวกับราหูราหูมฤตยูโยกก็หากันละเนาะดาวที่เป็นสาย วิญญาณทั้งศูนย์ทั้งเก้าทั้งแปดอยู่รวมกันหมดเลยตรงนี้อริแล้วก็มรณะก็คงต้องระวังนะครับราหูเนาะตรงนี้ก็ไพ่ที่ได้ออกมานั้นก็คือ Nine of Wands ก็คงจะต้องพึ่งพาความสามารถของตัวเองนะอาจจะเป็นศูนย์กลางที่แบบว่าใครๆต่างก็เข้ามาหาเราประมาณนี้นะครับไปต่อที่เดือนสุดท้ายกันเดือนสุดท้ายนั้นเราบอกว่าดาวอาทิตย์ก็เข้าสู่สัจจะคนรอบข้างไม่มีอะไรเนาะก็เป็นเรื่องของการพบปะสังคมการเข้าหาสังคมมีคนมามากมายมีดาวศุกร์เกษตรบดีอ่าเดือนนี้ดาวศุกร์เกษตรบดีทับลัคนาละถือว่าโอเคเรื่องของการเงินเรื่องของความรักสี่เป็นความ การวางแผนเป็นเรื่องของการเจรจาค้าขายทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความที่มีความกล้าความขยันแบบอังคารเกษตรบดีนะเพราะฉะนั้นเห็นว่าตำแหน่งดาวเนี่ยสวยๆเยอะอยู่เหมือนกันเออเนาะแล้วบอกว่าความสวยเป็นอันดับสอง แปลความได้ยังไงอ่าเจ็ดเหรียญนะครับก็เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวดาวแห่งการเงินและความรักนั่นเองเอ๊ะ บอกว่ามีความ เขาเรียกว่าอะไรนะมีความสวยได้ยังไงล่ะเออแล้วทำไมถึงตีความว่าสวยอันดับสองอ๋อเพราะว่าผมดูจากมฤตยูแล้วก็ราหูนะครับมฤตยูและราหูแล้วก็ครึ่งสาม quarter แรกดาวพฤหัสก็ยังไม่ดีถูกไหมพฤหัสยังเป็นอริอยู่แล้วก็เพิ่งย้ายเข้ามาทับตรงนี้ในความไม่ในความดีของดาวพฤหัสเองที่ย้ายมาเราจะเห็นว่าตำแหน่งของดาวเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ดเนาะเจ็ดอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยปุตตะบริวารความวุ่นวายความเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับบริวารค่อยเป็นค่อยไปค่อยมากขึ้นเรื่อยๆความมั่นคงรากฐานชีวิตเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะตีความดาวเสาร์เป็นสองด้านทั้งเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเรื่องของความโทษทุกข์นั้นก็มาจากบริวาร ส่วนในเรื่องของความมั่นคงเนาะเพราะเสาร์คือความมั่นคงคือรากฐานก็ปุตตะค่อยเป็นค่อยไปเนาะเรื่องแม่เรื่องการสนับสนุนเนาะราหูอยู่ในเรือนของอะไรครับอยู่ในเรือนของอริความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนาะเรื่องของการห้ามซื้อรถเปลี่ยนรถในช่วงนี้แล้วก็เรื่องของการเดินทางอาจจะมีปัญหาต้องระวังเอาไว้นะครับแล้วราหูก็โยกเข้าไปหามฤตยูที่อยู่ในเรือนของมรณะเนาะโรคภัยโรคเรื้อรัง ที่เป็นเป็นหายหายมฤตยูราหูก็เป็นเรื่องของโรคช่องท้องเนาะช่องท้องด้านล่างอวัยวะเพศและสืบพันธุ์โรคแปลกๆโรคเรื้อรังนะครับเพราะฉะนั้นมันมีดาวที่ตกอริและมรณะที่เป็นดาวใหญ่สองดวงที่นำพา นะประมาณนี้ส่วนพฤหัสเองย้ายเข้ามาดีเป็นราชาโชคในปัตตานีมีคู่ครองมีหุ้นส่วนมีคนเข้ามาสนับสนุนมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนคุณแต่ดาวพฤหัสก็ยังโยกเข้าหาดาวเสาร์เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นมันเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของการพัดพรากเรื่องของการบาดหมางเกิดขึ้นได้ที่ปุตตะและปัตตานินะครับมันก็เป็นเรือนที่เกี่ยวกับตัวเรา มันเป็นเรือนที่เกี่ยวกับตัวเราอะเนาะเพราะว่าปุตตะแปลว่าบริวารตามมาทีหลังปัตตานิแปลว่าคู่ครองและหุ้นส่วนมันมีห้ากับเจ็ดเป็นเกษตรและราชาโชคโยกเข้าหากันคือโดนกันทุกราศีไหมโดนกันทุกลัคนาราศีเนาะแต่คนลัคนาราศีตุลก็มาโดนในเรื่องของปุตตะบริวารแล้วก็คู่ครองหุ้นส่วน โอเคไหมนี่แหละมันก็จะมีรูปดาวเป็นแบบนี้นะครับเพราะนั้นคงต้องระวังนะในเรื่องของการดูดาวว่ามันจะอยู่อยู่ตรงนี้แล้วก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อผ้าห่อศพลงศพเนาะศพไม่มีญาติอะไรประมาณนี้แปดก็ไปช่วยเหลือเรื่องของสังคมนะแต่ก็อย่าไปยุ่งเรื่องวุ่นวายกับชาวบ้านเขาเยอะหรือว่าเราอยากจะเดินทางเราก็ลองไปเดินทางไปต่างประเทศลองไปแบบว่าที่ที่แบบว่า ไกลๆนิดนึงแต่ก็เราก็ต้องวางแผนในการเรื่องของการทำงานการเดินทางของคุณด้วยนะครับนี่ก็คือลัคนาราศีตุลครับสวัสดีครับ